ปัจจุบันทรัพยากรป่าไม้ถูกทำลาย เนื่องจากความต้องการใช้ไม้ภายในประเทศเพิ่มสูงขึ้น คนส่วนใหญ่จะนิยมนำไม้มาแปรรูปเป็นไม้อัด เพื่อนำมาผลิตเป็นเฟอร์นิเจอร์และอุปกรณ์ต่างๆ ที่ใช้ภายในบ้าน เช่น โต๊ะ ตู้ และเก้าอี้ แต่เมื่อเข้าสู่ฤดูฝน ทำให้อากาศมีความชื้นสูง ซึ่งปัญหาที่พบบ่อยคือ เกิดเชื้อราขาวบนผลิตภัณฑ์ไม้อัด ส่งผลทำให้ผลิตภัณฑ์ไม้อัดเกิดความเสียหาย มีอายุการใช้งานที่สั้นลง และอาจส่งผลกระทบต่อสุขภาพผู้ใช้งาน ดังนั้นทางผู้วิจัยจึงได้ทำการศึกษาหาสารสกัดจากธรรมชาติมาใช้ป้องกันการเกิดเชื้อราขาวบนไม้อัด โดยผู้วิจัยได้นำผลทดสอบประสิทธิภาพของสารสกัดจากบัวบกในการต้านเชื้อราขาวบนไม้อัด มาต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์ป้องกันเชื้อราในรูปแบบของสเปรย์ ซึ่งมีประโยชน์ในการป้องกันเชื้อราบนผลิตภัณฑ์ไม้อัด ใช้งานง่ายและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ขั้นตอนในการใช้งาน เพียงแค่ฉีดพ่นตามบริเวณที่ต้องการบนผลิตภัณฑ์ไม้อัด เช่น โต๊ะ ตู้เสื้อผ้า และเก้าอี้ โดยที่สีของสารสกัดจากบัวบกจะไม่ส่งผลกระทบต่อสีของไม้อัด เมื่อทำการเปรียบเทียบระหว่างก่อนชุบและหลังชุบสารสกัดจากบัวบก ดังนั้นผู้วิจัยได้นำผลการทดสอบประสิทธิภาพของสารสกัดจากบัวบกในการต้านเชื้อราขาวบนไม้อัด มาต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์ป้องกันเชื้อราในรูปแบบของสเปรย์ กลุ่มเป้าหมายที่ได้รับประโยชน์จากนวัตกรรมนี้คือ กลุ่มผู้ใช้งานผลิตภัณฑ์หรือเฟอร์นิเจอร์จากไม้อัดทั่วไปในครัวเรือน และกลุ่มอุตสาหกรรมไม้อัด